ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพามาดูนะครับว่ารถของท่านเอง นะครับอยู่ในข่ายของการเปลี่ยนถุงลมนิรภัย TAKATA หรือเปล่านะครับ ทางสภาองค์กรนะครับผู้บริโภคได้ออกมาประกาศนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ ทั่วโลกนะฮะให้นำรถของท่านนะครับ มาเปลี่ยนถุงลมนิรภัยลูกใหม่นะครับหลังพบความเสียหายนะครับ ก็คือการสูญเสียทั้งร่างกายและก็บาดเจ็บสาหัสและบางรายอาจเสียชีวิตนะครับ ขณะเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับของถุงลม จะระเบิดนะครับเมื่อรถ นะครับประสบอุบัติเหตุหรือมีการชนกันนะครับ รถที่จำหน่ายในเมืองไทยก็รวมกันอยู่ก็น่าจะมีประมาณ หกแสน คันนะครับมีอยู่ แปด ยี่ห้อนะครับ มีทั้งรถเก๋งและรถกระบะ นะครับ สำหรับยี่ห้อนั้นนะครับก็มี Toyota Honda บี เอ็ม ดับเบิลยู Mitsubishi Mazda Chevrolet Ford และ Nissan นะครับ ถุงลมTAKATAนะครับก็เป็นบริษัทนะครับผู้เชี่ยวชาญในด้านเข็มขัดนิรภัยและถุงลมนิรภัย มามากกว่า แปดสิบ ปีนะครับซึ่งทั่วโลกก็ยอมรับนะครับว่า ปัญหาการคืนนั้นนะครับเกิดจากถุงลมนิรภัยนะครับเกิดระเบิดขึ้นมาหรือแตกนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนนะครับระบบอัดอากาศหลุดออกมานะครับมันจะส่งส่งผลให้ไปกระทบกับผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร อาจจะได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรงหรืออาจเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเอามาลงได้นะครับสามารถเปิดดูใน YouTube ได้นะครับถุงลมนิรภัยระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับรถของท่านนะครับควรตรวจสอบแล้วก็ โทรไปหา call center นะครับตามเบอร์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทางผู้ผลิตในเมืองไทยก็ได้ส่งหนังสือไปแจ้งเตือนผู้ใช้รถเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้าที่ใช้รถก็สามารถโทรไปเช็คได้นะครับอย่าลืมตรวจเช็คนะครับ ว่า รถของท่านมีการคืน ให้เรียกเก็บเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือเปล่านะครับ เราสามารถเช็ค ดูได้ง่ายๆนะครับก็ เบอร์โทรที่ผมแจ้งให้ไปนะครับตาม หน้าหน้าเพจนะครับที่ที่ผมแปะไว้ให้ให้โทรสอบถามได้เลยนะครับ มันอันตรายนะครับ ควรตรวจเช็คนะครับว่ารถของเราอยู่ในข่ายนั้นหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำความเสียหายให้กับตัวเราเองนะครับ ตรวจสอบฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่เปลี่ยนนะครับก็ให้รีบไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการรถของท่านนะครับ ที่ โชว์รูมรถที่ท่านซื้อมาหรือทั่วประเทศก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ